ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับอยู่กับผมอดข้าวเพื่อเกมนะฮะวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปดูกลย่อใหม่นะครับที่ไม่ใช่กลย่อชุดผู้ชายของเซิร์ฟเราเนาะของเซิร์ฟเราก็เป็นกลย่อชุดผู้ชายนะครับก็เข้ามาแล้วนะครับก็สามารถแยกได้สี่ส่วนนะครับก็อย่าลืมมาสุ่มกันนะฮะผมแล้วก็ตอนนี้นะครับผมจะมีร้านค้าโมโคนะครับผมเป็นอ่า Wedding in Love นะครับก็จะมีชุดอ่าชุดผู้ชายนะครับแต่งงานแล้วก็ชุดอ่าของผู้หญิงแต่งงานเนาะแล้วก็ให้เราเลือกนะฮะเลือกของอ่าได้หกอย่างนะครับแล้วก็กดยืนยันไปเลยนะคะโอเคหลังจากนั้นนะฮะเขาจะให้เราสุ่มครั้งละเก้าเพชรนะครับแล้วก็จะเพิ่มอ่าจำนวนเพชรขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวผมสุ่มให้ดูสักนิดนึงเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรเอ่ยโอ้โหได้บัตร diamond ครั้งต่อไปนะฮะสี่สิบเก้าเพชรนะครับก็จะเพิ่มอ่าขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะตามจำนวนอ่าที่เราสุ่มเนาะตามจำนวนของที่เราจะได้นะฮะก็ถ้าใครมีตังค์หน่อยก็ลองมาสุ่มดูนะครับก็ไม่ขี้ร้ายขี้เหร่นะผมว่าชุดมันก็โอเคแล้วก็สวยเลยนะฮะผมโอเคนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะพาทุกคนไปดูกลย่อใหม่นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะผมเอาละครับผมตอนนี้ก็ได้ตัดเข้ามาอยู่กันในเซิร์ฟเวียดนามนะฮะผมก็ตอนนี้นะครับอ่าเซิร์ฟเวียดนามนะฮะก็จะมีพวกกิจกรรมสุ่มชุดนะครับเหมือนจะเป็นชุดใหม่เนาะเดี๋ยวผมจะเลือกให้ดูเนาะก็ให้เราเลือกนะฮะหกชิ้นเหมือนกันเลยนะครับเหมือนของเซิร์ฟไทยเลยเนาะอันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มนะฮะโอเคนะครับแล้วก็ให้เรากดยืนยันไปเขาก็จะให้เราสุ่มครั้งละเก้าเพชรนะครับก็จะเป็นชุดใหม่นะผมไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรเนาะเป็นภาษาเวียดนามนะฮะผมโอเคนะครับก็สำหรับอันนี้ก็ประมาณนี้แล้วก็จะมีกิจกรรมอ่าอะไรอีกไม่รู้อ่ะทุกคนกิจกรรมอันเนี้ยมันเป็นกิจกรรมแบบอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนะเดี๋ยวผมขออนุญาตหาแป๊บนึงอ่ามีกิจกรรมไอ้นี่ด้วยทุกคนหมัดน้ำแข็งนะครับถ้าใครที่ว่าอยากได้บัตรน้ำแข็งเนาะที่มีน้องๆหลายคนถามผมมานะฮะว่าพี่พี่เซิร์ฟไหนมีบัตรหมัดน้ำแข็งบ้างอยากได้หมัดน้ำแข็งอะไรอย่างนี้นะครับเซิร์ฟเวียดนามก็มีนะฮะนี่เห็นปะเป็นอุ้ยกดปิดไปกดเปิดเพลงอีกนี่นะครับผมก็จะมีให้เราสุ่มนะฮะสุ่มอ่าหนึ่งครั้งแต่ว่าอาจจะเป็นแบบพวกแบบอัตราออกเยอะอะไรอย่างนี้นะครับเก้าสิบเก้าเพชรเนาะแล้วก็ยี่สิบเก้าเพชรก็คืออัตราอาจจะออกน้อยอะไรอย่างนี้นะฮะก็ใครที่พอมีตังค์หน่อยก็อ่าลองมาสุ่มดูนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมแบบชุดใหม่อย่างนี้เนาะเนี่ยเห็นปะแต่สวยนะผมว่าชุดใหม่กิจกรรมนี้น่าจะแบบเป็นสุ่มไข่อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ได้ไข่เอามาแลกนะมีแลกบาเลตได้ด้วยอืมไม่งั้นก็อาจจะเป็นแบบว่าพวกกิจกรรมสายฟรีสำหรับเซิร์ฟเขานะฮะใครที่เล่นเซิร์ฟเวียดนามอยู่นะฮะก็ลองมาสุ่มอ๋อเป็นกิจกรรมสายฟรีทุกคนแลกชุดนี่เห็นปะเนี่ยเป็นกิจกรรมสายฟรีนะครับก็คือแบบจะเป็นไข่อะไรเงี้ยทุกคนเข้ามานะฮะแล้วก็ให้เรานะครับผมเอามาแลกเห็นปะเนี่ยทุกคนดูคือแจ๋วจริงแล้วให้เรามาแลกแบบพวกชุดอย่างเงี้ยเอ้ยชุดสวยดีว่ะชุดอะไรไม่รู้ทุกคนแต่สวยมากเหมือนให้เราลงไปเล่นนะครับเอ่อเอ้ยให้เราเติมเพชรนี่หว่าทุกคนใช่ปะหนึ่งสองสามเอ้ยน่าจะเติมเพชรนะอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันเนาะเป็นภาษาเวียดนามนะฮะ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูอ่าละกันนะฮะว่าโกรอย่อใหม่มันเป็นยังไงนะครับแล้วก็สวยแค่ไหนนะฮะผมเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูก่อนอันนี้เหมือนอ๋ออันนี้เป็นกิจกรรมเติมเพชร อ๋อมันเป็นเติมเพชรทุกคนนี่ไงมันขึ้นมาอย่างนี้เดี๋ยวผมก็งงว่าเป็นกิจกรรมอะไรนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอ่าเซิร์ฟเขาก่อนนะฮะโอเคเดี๋ยวไล่ดู ที่ผมได้ไปหาดูมานะครับ ที่มันแปลกๆนะฮะผม มันจะมีอยู่ อ่ามันจะมีอยู่แค่นี้ทุกคนที่มันแปลกๆอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะ ที่ผม ที่ผมไปลองกดกดดูมานะครับมันจะมีอ่านี่ ทุกคนเห็นไอ้โทเค็นนี้ไหมเขาจะมีชุดไอ้นี่ไหมให้เราแลกไว้ทุกคนโคตรสวยชุด runner ทรงผมเย็ดขี้อย่างสวยทุกคนดู ผมบอกเลยว่าชุดเนี้ย สวยมากทุกคนดูดิแล้วเป็นชุดฟรีนะฮะที่เราใช้โทเค็นไอเนี้ยจากการที่เราไปสุ่มของในอ่าตู้ Diamond Royale Gold Royale นะฮะแล้วก็เอามาแลกนะครับแล้วมันไม่ได้จบแค่นั้นนะฮะมันสามารถ ใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะใส่เป็นของผู้หญิงให้ดูเนาะมันสามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะ นี่ผู้หญิงก็ใส่ได้นะฮะ เป็นไงอืม two in one สองในหนึ่งโคตรดีชุดฟรีทุกคนคือแบบสวยมากนะฮะ อ่าแล้วก็เซิร์ฟเขานะครับผมก็จะมีอ่าเดี๋ยวผมให้ดู Lucky Royale ทุกคน แล้วก็จะมีให้สุ่ม เอ เค ด้วยนะครับ เอ เค ก็คือเป็น เอ เค อ่า อ่าเขาเรียกว่า เอ เค level เจ็ดละกันนะผมก็ลืมลืมชื่อมันแล้ว <laughs> ที่ว่ามันสามารถอัพได้นะครับแล้วก็มีเหมือนจะเป็นนายแบบของประเทศเขาหรือเปล่าเป็นตัวละครใหม่หรอ ใช่ไหมหรือว่าชุดวะทุกคนตัวละครใหม่หรอ ปลดปล่อยคลื่นเสียงออกไป ที่ด้านหน้าสร้างความเสียหายต่อไอวอลอ๋อตัวละครนี้มันจะทำลายไอวอลทุกคนเฮ้ย สุดเฉย เช็ดขี้ ตัวละครนี้นะฮะมันจะทำลายไอวอลนะฮะผมแล้วก็ คือแบบกดแล้วมันก็จะทำลายไอวอลคือทำลายไอวอลเร็วมากผมเคยเห็น จี เอ็ม รีวิวอยู่ตัวละครเนี้ยสกายเนอร์สกายเลอร์อะไรสักอย่างแล้วก็มีโกลอย่อใหม่ทุกคนโคตรเท่นึกว่าชุดพระ เท่จริง โอ้ยังเก่าอ่ะเออ ไอ้เก่าเกิน อะไรจะเก่าขนาดนั้นโอเคเดี๋ยวผมสุ่มให้ดูนะ ผมมี diamond เหลือเยอะ เท่เกินไปโอ้โหอย่างเกลือ เกลือเกิน เกลือกดไปโอ้โหเกลือเกินโอ้โห โอ้โหมาสองพันเพชรจะออกไหม อ่ะเดี๋ยว มีเวลาให้สุ่มเท่าไหร่เนี่ยเจ็ดสิบวันโอ้ ของเราก็น่าจะเข้านั่นแหละนานๆนั่นแหละครับน่าจะเข้าเซิร์ฟเราเนาะแต่ว่าเอ้ยสุดจริงว่ะเซิร์ฟนี้ของใหม่เข้าเพียบเลยอัปเดตมา แจ๋ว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  หมดแล้วทุกคนบัตรผม ไม่ได้เลย ดูดิ ดูดิไม่ได้เลยทุกคนโอ้เกินไป แต่ชุดมันก็เท่นะชื่อชุดอะไรเนี่ยแพ็คชุดอ่ากะลี กะอังดงกะอังกะอังดงโอ้โหอ่านยากว่ะทุกคนกะอังดงอะไรสักอย่างเนี่ย นั่นแหละครับ อันนี้ก็ปกตินะฮะเหมือนเซิร์ฟเราเนาะโอเคนะครับก็ถ้าใครที่เล่นเซิร์ฟเวสนามอยู่นะฮะก็อย่าลืมเข้ามาเล่นนะครับนี่ผมมีเสื้ออ่าที่เป็นโค้ดของอ่าโทรศัพท์ที่แพงๆด้วยทุกคนคือแบบอดข้าวนี่มันมีทุกอย่างจริง <laughs> โอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อดข้าวด้วยนะฮะผมไปผมบ๊ายบาย